วิยานะอ่ะเอา
โอ้เก่งจริงครับ
เอ้ยเอาขึ้นเอาขึ้นหน่อยเอาขึ้นหน่อย
เอาขึ้นมาอุ้มดีๆนะลูก น้องมือใกล้ๆกัน
นี่อุ้มอย่างนี้ถอย
ให้น้องอุ้มก่อนนะ
อุ้มการ
เอาผ้าห่อดีๆ สิวิยาอุ้มน้องแล้ว
หนูอุ้มทุกวัน
เอาน้องแล้วครับ
น้องกำลังสะอึก
เก่งเก่งเก่ง
อย่ากดหัวน้องได้ลูกอย่ากดหัวน้องแห้งได้ลูกน้องเสียหาย
เอา
อุ้ย นี่ก็ตกค่ะ
เอาเซวิยาเอิ้นน้องเป็นภาษาบ้านเฮาของ
ใกล้ตกค่ะ
ภาษาอีสานเอิ้นลองเอิ้น
ลาลิกา
ลาลิกา
น้อง
ลาลิกาครับผม
ไม่ถึงลองเรียกไม่ถึงลองเรียกไอ้
ได้แก่คิดถึง
ครับ
นั่นดิเรียก เพื่อนมาทิ้งอ่ะ
บักโลนะ บักโลมันก็จบแล้วมันเรียนหนังสือกับพ่อตั้งแต่ตอนพ่ออยู่อนุบาล
อันนี้แบบ อันนี้
เอา น้อง
ตามน้องอุ้มแล้ว
เอาน้องไม่กล้าเอิ้นน้องมั้งอุ้มแล้วก็เอิ้นมั้งน้องลาลิก้าว่าสิน้องเอิ้น
เอาลูก
น้องลาลิกา
เอาอูมา
เอิ้นดีๆเด้อเอิ้นลาลิก้าครับผมว่าสิ
เอามือออกแค่ไม่ยาวเอามือออก
ลาลิกา
เห็นเอิ้นคือพี่สิ
บ่ต้องยาวแห้งสั่นเด้อลูก
เออเก่งเก่ง
โอ้
เออบ่น้องมันเหนียว
โอ้เก่งเก่งเว้ยโอ้ยอายอุ้มเว้ย ลองเอิ้นน้องมั้งลูก
มันยาปากหานม
ลาลิก้าครับผม อเมริกา ฟังพ่อได้ล่ะ
หนูชอบกินหัวอะไรก็
อเมริกาครับผม
อเมริกา
อเมริกา
ลาลิกา
ลาลิกา
โอ้โอ้โทษโทษโทษ
อเมริกานั่งอยู่นี่ก็นึกว่าเรียกน้อง
แล้ว ผมขอโทษผมซื้อไก่กันผมก็ได้จำผิดจำผิด
อเมริกาครับผมเมื่อวานนี้
ลาลิกาลองน้องลาลิกาครับผมมาสิ
เดี๋ยวน้องลอง
เอาไหม
ให้น้องไม่ตรงก่อนต่อไปตามน้อง
ส่งมาส่งมา
ตามน้อง
อุ้ยใจจะเฮ็ดจังสั่นนี่ลูกว่าแม่นของเหรียญเนี่ยสิมาส่งกันเหรียญจังสิ
นี่อเมริกา
มาใกล้ๆแม่ น้องสิรุดมือนี่ มันจะเจ็บขี้มัน
เออเก่ง
เจ็บตัว
ตัว ทำไมเจ็บอ่ะ
เอา ครับ
ทำไมเจ็บ
นั่นนั่นมันเหลือมันนี่แล้วมันสะอึกยังว่ามันบ่นี่
เอิ้นน้องมั้งลูกเอิ้นน้องมั้ง
ลาลิก้าคร
น้อง
ลาลิกา
ับ
ลาลิกาครับผมน้องเอิ้นมา
ลาลิก้าครับผ
ไม่ใช่อเมริกานะ
ม
น้องต้องพา อเมริกาต้องเซลยาต้องพาน้องเว้าภาษาบ้านเฮาและภาษาอีสานหนุ่มบ่ลูก
ไม่ต้องชอบ
นับดูดิมีครบ5 นิ้วไหม
ถ้าเป็นของให้เนี่ยเป็นสัตว์ประหลาด 4 5ถึง
ครบเล
ถ้าถึง 4ฆ่าน้องตายฆ่าน้อง
ย
ไม่ ถ้า4ฆ่าแสดงว่าลาลิก้าเป็นเอเลี่ยน ถ้า3แล้วก็เป็นสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดกับเอเลี่ยน
อยู่นอนเบิ่งข่าว
ถ้าสองแล้วก็เป็น
นอนเดี๋ยวโทรทัศน์พุ่นเลยมันแจ้ง
ถ้าขาเดียว
น้องอยู่เบิ่งโทรทัศน์เด้อน้องเอ้ย
น้
น้องเบิ่งโทรทัศน์เด้อนี่แม่ว่า
ไม่
น้อยนี่แม่
ถ้าขาเดียวเป็นสีกองกอย ถ้าขามีข้างเดียวจะกลายเป็น
กองก่อยฮะนั่น
ร้องเลย
พุ่นว่า
ร้องเลย
อ่า
อยากกัดเท้าน้อง
ตัดไม่ได้ ทำไมมันเนี้ย
เซลใหญ่ไปเบิ่งหนังเรื่องหยังก่อนมื้อนี้
จุลศิษย์เวิร์บ
เป็นไหนม่วนบ่
น้องนอนก่อนนะคะ
ป้าแนทหลับคาโรงเลย
<laughs>
หนูก็ไปสะกิดแล้วก็ตื่น
คนหลายบ่ลูกคนหลายบ่
นอนก่อนนะครับพี่กาคร
เกือบัเต็มโรงอ่ะ
บ
อืม
ลาลิก้าขอนอนก่อนนะครับ
ปิดเลย
ขอนอนก่อนนะครับผม
อันนี้คือลูกบอล
รักน้องไหม
ตอนอยู่ในท้องอ่ะ
ฮะ รักไหม
น้องมี่ตอนอยู่ในท้องอ่ะน้องอ่ะรักแต่ตอนที่อยู่ในท้องอ่ะหนูไม่รัก
อืม
พอเกิดออกมาน้องไม่รักแต่หนูรัก อะไร
น้องรักไหม
รัก
อืม
แต่ขอบคุณแต่คนนี้พูดผิด
อืม
ขอบคุณเดี๋ยวปลอดภัย
เอาแค่นี้ก่อนนะพอแล้วนะอ่ะ
โอเค
อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายลูกบ๊ายบายกัน
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย